มาพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เคยเห็นบ่แน่ เคยกินบ่นี่ จุดจี จุดจีพี่น้อง จุดจี เอามาแต่บ้านพี่น้อง ฝากมาแต่ปากเซพุ้น อาหารอีสานพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแมงซางน้อยพี่น้อง หรือว่าแมงกินูนน้อยเนาะ อันนี้จุดจี กุดจี ไปเบิ่งแมงซางน้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง แมงซางน้อย หรือว่าแมงกินูนน้อย อ๋อ แล้วยังบ่ทันขั่ว
ถ้าขั่วให้แล้ว
นี่พี่น้อง มันสิเป็นโตแบบ
ใส่น้ำมันออกหน่อยนึง
เอิ้นแมงซางน้อยพี่น้อง อันนี้ ฝากมาแต่ปากเซ
บักสีดา
<laughs> ฝรั่งก็มี ฝรั่งบ้านเฮาพี่น้อง เอามาขั่วใหม่พี่น้อง อันที่จริงเพิ่นขั่วมาสุกแล้ว ต้มยำขาหมูพี่น้อง บ่สมบ่โทษเลย นี่เนาะ ต้มยำขาหมู ต้มยำขาหมูพี่น้อง แซ่บๆ ผู้ใดก็มาเบิ่งอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง ต้มยำขาหมูพี่น้อง จุดจี มีหลายเมนูมื้อนี้พี่น้อง ฝนสิตกพี่น้อง โอ้ พายุเข้ามาแล้ว พายุฤดูร้อน อยู่บ้านเราก็ตกแฮงนะพี่น้อง โอ้ย มันก็สิบ่นี่บ่ อ่ะ พี่น้อง ตำปลาก็มีพี่น้อง ตำปลา ตำปลามี โอ้ แล้วมีหลายอย่างมื้อนี้กับข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลายอย่างครับ ตำปลา ใส่หัวหอย ข้าวแลงอีก ข้าวแลงพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ฝนสิตก อ้าว ฝนจะมาตก สิเบิ่งผ้าม่านมึงติ ลม อื้อหือ
หัวเนาะ
นี่พี่น้อง แมงซางน้อย เคยกินบ่นี่ ผู้ใดเคยกินแน่นี่ อาหารอีสานบ้านนอกเฮา จุดจีพี่น้อง นี่จุดจี
ให้น้ำมันก่อน
มาพี่น้อง ฮอดขั้นตอนกินแล้วบาดเนี่ย <laughs> แมงสาบน้อย แมงกินูนน้อยพี่น้อง ต้มขาหมู ตำปลาพี่น้อง สามอย่างกินสามคน ข้าวแลง ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวเย็น ข้าวเย็น หม่องเก่าพี่น้อง หน้าห้องคือเก่า เฮ็ดอีหยังอีกครับ ให้ซีมเบิ่งต้ม แซ่บพี่น้อง ต้มยำแซ่บ ได้กินอะไร เป็นตำปลาพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มากินนำกัน แซ่บๆ ข้าวแลง อาหารเย็น โอ้ นะพี่น้อง กินข้าวเหนียวมื้อนี้ ซื้อข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาทพี่น้อง นี่เบิ่งเอา หลายหรือน้อย เหนียวห่อ 10 บาท ตำปลาแซ่บ ตำปลาแซ่บอ่ะ ร้านไหนวะ แซ่บดีว่ะพี่น้อง โอ้ ช้อนตก เอาบ่าวดามขึ้นมาเอาละเจ๊ แม่นอน กินหน่อยๆ พี่น้อง ผู้ใดฮู้แน่ว่าแมงอีหยังเนาะ คอมเมนต์มาแหน่ พี่น้องฝั่งไทยเคยกินบ่เนี่ย ມີຫຼາຍສີເນາະ ສີມ່ວງ ສີຂຽວ ສີທອງ. ຢູ່ບ້ານເອີ້ນແມງຊັງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ກໍຊິແມງຈີນູນນ້ອຍນະ.
ເບື່ອເຂົ້າ.
ຝົນຊິຕົກ ໂອ້ ລົມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກັບຫຍັງຢູ່ໄດ້ຢູ່.
ກິນຢູ່ໜ້າຫ້ອງຄືເກົ່າ ເອົາໄປຮັດໄປຄືເກົ່າ.
ເປັນສະໄຕ ດີບໍ່ເອົາອັນນັ້ນພ້ອມ.
ກິນແລ້ວກໍເຂົ້າຫ້ອງນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳປານີ້ແຊບດີ ຮ້ານໃດບຸນີ້?
ຖ້າເອົາຕົວຫໍ່ບໍ່ເຕັມໃຫ້ ເຂົາເອົາຫໍ່ບໍ່ເຕັມ.
ຫໍ່ບໍ່ເຕັມ.
ແຊບຄັກຕຳປາ.
ກິນນະ ກິນຄຸຍອະ. ໂອ້ຍ.
ແຊບ ຕຳປາແຊບ.
ແຊບບໍ່?
ຮ້ານໃດບຸຈັກບາດ?
40 ບາດ. ໂອ້ ຄືເຜັດແທ້.
ຮ້ານຊອຍສົມບູນບໍ່?
ແຊບຢູ່ ແຊບຢູ່ຫວານ.
ລົດຊາດນີ້ແຊບ. ອ່ະ ດຽວກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າກ່ອນ ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ບໍ່ມີມືກິນເຂົ້າເດ້ ຈັບກ້ອງພີ່ນ້ອງ. ເບິດເດີພີ່ນ້ອງ ນະ ແຊບຄັກ ບອກໄປເດີວ່າແຊບ. ເບິດ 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 ເຫຼືອແຕ່ແມງຊັງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ແມງຈີນູນ.
ແມ່ຖ້ວຍ
ຖ່າຍເບິ່ງຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນເບິດດອກ.